ก่อนที่เราจะไป render กันนะขอเพิ่มอีกตัวนึงแล้วกันเป็นตัว Fusion Composition ตัวนี้คืออะไร คือ track สำหรับใส่ Custom Effect อาจจะเอา preset มาใส่อะไรพวกนี้ ก็เวลาใช้ตัวนี้พยายามอย่าขยับตัวข้างหน้า ขยับเข้าออกข้างหน้าเนี่ย เพราะว่าเวลาเราแก้มันจะไม่ได้เริ่มเฟรมที่ศูนย์ถ้าเกิดเราไปขยับมัน เนาะให้ขยับจากด้านหลังเป็นดีที่สุด เพื่อที่จะได้ไม่งงในตอนแก้ไข เราก็คลิกขวา Open Fusion Page มันก็จะกระโดดมาหน้า Fusion ให้ตัวนี้ ซึ่งผมก็มีทำ preset ไว้บ้างเล็กน้อยนะ ก็ลากมาใส่ ตัว Fusion เนี่ยผมอาจจะทำเป็นคลิปแยกแนะนำคร่าวๆให้แต่ละอันเนี่ยมีอะไรใช้ง่ายๆบ้างไหมเผื่อใครจะเอาไปทำเองอะไรอย่างนี้ ดูแบบเร็วๆไปก่อนว่าเฮ้ยมันลาก preset มาวางได้แล้วก็ กลับไปหน้า edit กัน ตรงนี้เวลาขึ้นสีฟ้าแปลว่ามัน render cache เสร็จแล้ว เวลาดูมันจะไม่กระตุก ถ้าเกิดเป็นสีแดงมันก็อาจจะกระตุกกระตุกอยู่บ้างอ่ะเกือบลืมไป พอเปิดหน้า Fusion ก็นึกออก มันจะมี green screen ที่มีกันเนาะ เราจะใส่แล้วเราจะเอาสีเขียวออกยังไง ก็จะใช้หน้า Fusion ในการช่วย คลิก เลือกแล้วก็กด Open Fusion Page ตัวนี้ จากนั้นทำไง กด Control Space Bar พิมพ์ Delta Keyer ตัวนี้พิมพ์แค่ Del ก็ได้ แล้วก็ add เข้ามา จากนั้นให้เราคลิกตัวนี้ Delta Keyer เนี่ย แล้วเลือก Background Color ตัวนี้ ปั๊บ มันก็จะดึงสีออกให้เราแบบง่ายได้ พอกลับไปดูหน้า Edit อ่ะสีแดงแบบนี้แปลว่ามันยัง render ไม่สุดเนาะนี่ต้องขึ้นสีฟ้าแบบนี้ เพื่อ จะได้ดูไม่กระตุก มาดูกันก็จะได้ green screen มาใส่